ทุกคนนี่คือลีกที่น่าจะวิเคราะห์ยากที่สุดแหละเท่าที่ผมได้เห็นข้อมูลมาหลาย ๆ อย่างจากการแข่งขัน นี่คือลีก LPL นะครับลีกที่อลเวงและมีข้อมูลน้อยมาก ๆ นะครับในช่วง <laughs> ทุกๆช่วงที่ผ่านมาเลย ต้องบอกกันว่าลีก LPL เป็นลีกที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าในปีที่แล้วเนี่ยยังไม่สามารถชนะทีมจาก LCK คือเขาต้องการแชมป์โลกแหละนะครับ พอไม่สามารถชนะได้เนี่ย LPL ก็ใช้คำว่าสภาพค่อนข้างแตกกระเจิงแล้วกันสำหรับปีนี้ ปีนี้เลยมีการเปลี่ยน line-up กันค่อนข้างที่จะเยอะมหาศาลมากๆ ก็เดี๋ยวค่อยๆไปด้วยกันนะครับ ผมว่าทีมไหนจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับมาดูทีม Anyone Legends กันก่อนนะครับ Anyone Legends เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่าใครที่ได้ดูช่วง off season นะครับเดมาเซียครับเนี่ย Anyone Legends เนี่ยได้เป็น แชมป์ไปนะครับ โดยการโค่นทีม Top Esport เนาะดังนั้นในทีมนี้เป็นทีมที่ต้องจับตามองนะครับ จากการเปลี่ยนตัว เปลี่ยนจากอารีมาเป็นแฟนเดอร์นะครับ มีเปลี่ยนจากคอกโคเป็นทาซาน มีแชงส์นะครับผมโฮปแล้วก็คาเอลที่ยังคงอยู่ ซึ่งตัวของคาเอลเนี่ยเขาเป็นคนเกาหลีนะครับ เป็นผู้เล่นจาก LCK นั่นเอง ทาซานที่เสริมทัพเข้ามาก็ทำให้ตำแหน่งป่านั้นแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นเนี่ย ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆนะครับ มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะติด top 5 เพราะว่าทีม LPL เนี่ยมีทั้งหมด 16 ทีม ซึ่งมันยากมากๆกับการที่คุณจะได้สล็อตในการไปแข่งขันในแต่ละลีกหลังจากนี้นะ เพราะว่าอย่างเช่นตัวทัวร์ First Stand เนี่ยมันเอาแค่สล็อตเดียวนะครับ ที่จะไปแข่งขันได้จากแต่ละ region ผมเลยมองว่าทีมนี้เป็นทีมที่อาจจะอยู่ติด top 5 ได้ แต่การจะเป็นที่ 1 ผมว่ายังคงยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันเนาะต่อมานะครับ Bilibili Gaming หรือว่า BLG เป็น เรียกได้ว่าอีกทีมผลงานดีมาโดยตลอดนะครับ ในช่วงปีที่แล้ว หลายคนมองว่านี่คือเต็งหนึ่งนะครับในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ว่าบังเอิญในช่วง Worlds ตาม meta ไม่ทันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เกิดเหตุผิดแปลกอะไรสักอย่างนะครับ ผลงานค่อนข้างที่จะสวิงสุดๆ แย่กว่าที่คิดไว้เยอะ แถมตำแหน่งป่านะครับมีการเปลี่ยนจาก Xun เป็นเว่ยแทน ซึ่งตัวของเว่ยเป็นป่าสำรองของ BLG อยู่แล้ว แต่มักจะสลับกันลงเสมอ ถ้าเป็นตัวของ Xun เนี่ย สไตล์การเล่นจะเป็นสไตล์ค่อนข้าง aggressive เป็นแบบ BLG ดั้งเดิม แต่ว่าตัวของเว่ยเนี่ย จะเน้นประคองทีมเพื่อนเป็นหลักนะครับ meta ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดตัวของ Fearless Draft ขึ้นมา ผมเลยคิดว่าการเอาเว่ยเข้ามาเล่นแทนตัวของ Xun เนี่ยมันชัดเจนแล้วยังไงที่ว่าหนึ่งเลยคือแชมพูเว่ยอาจจะกว้างกว่าเนาะสามารถเล่นตัวแทงได้นะครับ ที่นอกจากสกาเนอร์เนาะสามารถเล่นตัวบูได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่เก่งเท่ากับ Xun แต่มัน flexible มากกว่า การตัดสินใจล็อกเป็นเว่ยคนเดียวแล้วเลตัวของ Xun ออกเนี่ยทำให้ BLG เนี่ยมี choice ในการเล่นเยอะขึ้นใน Fearless Draft ปัจจุบัน ทีนี้ผมก็ยังมองว่ายังเป็นเต็งอยู่เหมือนเดิมนะ ยังเป็นเต็งหนึ่ง line-up เดิมๆเลยเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนอะไรไปนะครับ นี่คือ top ที่เก่งที่สุดในทางฝั่งของ LPL แล้วนะครับ นี่คือป่าที่อาจจะไม่ได้ แข็งแรงมากเพราะประสบการณ์ยังน้อยเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาแข่ง Worlds มาแล้วอ่ะเขาได้บทเรียนสำคัญได้ประสบการณ์ครั้งใหญ่มาแล้วไนท์ไม่ต้องพูดถึงนะครับชนกับ Faker ป่ามากี่ทีเดี๋ยวก็ออน carry support เลนล่างที่เก่งที่สุดใน LPL หรือเป็นดูโอเลนล่างที่เก่งที่สุดในโลกในปัจจุบันต้องดูฟอร์มในส่วนของ LPL อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเดมาเซียครับเนี่ย BLG ส่งชุด Academy ลงซึ่ง Academy ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะต่อมา EDG นะครับมีการเปลี่ยนแล้วค่อนข้างที่จะเยอะเอาเป็นทีมที่ผมใช้คำว่ารอลุ้นอย่างเดียวนะครับมี CDC นะครับเสี่ยวหาว Angel Asum แล้วก็ Wing ทีนี้ความน่าสนใจทางฝั่งของ EDG เนี่ยผมมองว่าเป็นตำแหน่งของ mid กับ carry เสี่ยวหาวเล่นค่อนข้างดีนะครับเสี่ยวหาวเนี่ยเล่นดีอยู่แล้วนะครับแชมพูเน้นตัวเป็นตัวป่าลุยอะไรพวกนี้ครับผมป่า damage ป่า fighter เล่นได้ดีนะครับทีนี้ป่าแทงผมยังไม่ค่อยชัวร์นะว่าเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับตัวของวิงยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับมีการเปลี่ยนลีฟออกเจียเจียก็ออกเหมือนกันนะครับตัวแอสซัมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในลีก LPL ครับมันจะมีตำแหน่ง carry เนี่ยที่เก่งๆอยู่ไม่กี่คนแอสซัมเนี่ยน่าจะอยู่แถว top 3 top 4เลยดังนั้นเนี่ยนี่เป็น AD Carry ที่ทุกคนมองข้ามนะครับแนะนำให้ทุกคนจับตามองคนนี้ไว้เพราะว่าเป็น carry ที่น่าจะเก่งแต่ว่าไม่ได้อยู่ในสายตาเพราะว่าเรามีเอลกับออนแล้วปีที่แล้วก็มีรูเลอร์เรามีกาล่าถูกปะดังนั้นเนี่ยแอซัมก็เลยถูกลืมไปปีนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีที่ดีของ EDG นะติดอยู่แค่เรื่องเดียวคือ CDC เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตวิธีการเล่นของเขาเนี่ยที่ลงแข่งมาผมยังมองว่าเขายังไม่ได้เล่น priority lane ได้ดีสักเท่าไหร่ใช้คำว่าในปีนี้นะผมตำแหน่ง top ต้องเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างแข็งมากมันมี objective ใหม่อย่างอัตคาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ทุกตำแหน่งมันต้องบังคับแข่งไปโดยปริยายการจะเล่น weak side นะครับมันก็ต้องเป็น weak side ที่แข็งในระดับหนึ่ง weak side แบบเอ้ยคุณแพ้ก็จริงแต่ว่าคุณแพ้แบบเพื่อกลับมาชนะให้ได้แพ้แล้วเนี่ยโอกาสโดน snowball จนจบบ้านเนี่ยมันไวกว่าเดิมมากเพราะว่ามีการเข้ามาของอัตคารมีตัวของ Feast of Strength ถูกปะผมเลยคิดว่าถ้าแก้ตำแหน่ง top ยังไม่ได้ EDG จะยังคงเป็นแชมป์ LPL ได้ยากแต่ถามว่าอยู่ทีมบนๆไหมนะครับผมว่ามีสิทธิ์อาจจะติด top 5 top 6 ประมาณนี้เป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยต่อมาทีม Fun Plus Phoenix นะครับมีการเลออกค่อนข้างเยอะนะครับเปลี่ยนทั้งทีมเลยนะครับเอาไลฟ์อดีต support ที่เก่งๆออกไปเพราะว่าไลฟ์เนี่ยกลับ LCK ไปแล้วเนาะล็อกแดมกับ LCK นะครับแคร์ยังคงอยู่นะครับเปลี่ยน Milky Way เป็น Shadow แทนทีนี้เนี่ย Milky Way เท่าที่ผมเห็น stat เบื้องหลังมาแล้วก็นักวิเคราะห์เขามองกันไว้เนี่ย Milky Way เป็นคนที่เล่นค่อนข้างดีนะแต่ประสบการณ์ค่อนข้างน้อยทีนี้ผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็น line-up ที่ดีมากสักเท่าไหร่ว่าอันนี้คือยังต้องปรับ line-up อีกเยอะอาจจะอยู่ทีมที่อยู่กลางๆล่างค่อนล่างได้ต่อมาคือ Invictus Gaming นี่คือทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุด IG เนี่ยเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับมีการยกชุดใหม่เป็นทีม All Star ถามว่าทีม All Star คืออะไรคือทีมที่ จ้างคนแพงๆ เอาคนเก่งๆ แต่ละตำแหน่งเนี่ยมารวมด้วยกัน มีเดอะชายเจียเจียนะครับรูกี้กาล่าเมโกะใครที่รู้จักเดอะชายแล้วเขาคือ top lane ที่เคยโด่งดังมาก่อนในสมัยก่อน อันนี้คือผมไม่มีข้อกังขาเรื่องของเดอะชายเรื่องของ champ pool ในการ fearless draft เนี่ยเดอะชายค่อนข้างเหมาะมาก แต่ปัญหาคือเดอะชายเนี่ย ติดอย่างเดียวคือฟอร์มสวิงมากนะครับบทจะว่าดีก็ดีจะว่าโหดก็โหด จะว่าไม่โหดก็คือเละตุ้มเป๊ะไปเลย ทีมนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเดอะชายค่อนข้างเยอะเมโกะกาล่าเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วแต่กาล่าเนี่ยติดอยู่เรื่องนึงคือ champ pool เขาไม่ได้เยอะมากเขาแข่งมานานนะฮะแต่ว่าตัวที่เขาถนัดจริงๆอ่ะเขามีน้อยกาล่าขึ้นชื่อตัวอะไรทุกคนรู้จักไอซาถูกปะนั่นคือตัวที่ขึ้นชื่อสามารถแบกเขาได้ตลอดเวลา IG เนี่ยต้องไปแก้หนึ่งเลยคือเดอะชายเนี่ยทำให้ฟอร์มเสถียร2คือตัวของกาล่าใช้คำว่าจำเป็นที่จะต้องปรับพอสมควรเรื่องของ champ pool ให้มันถนัดทุกตัวนะเพราะว่ายังห่างชั้นกับรูเลอร์พอสมควรนะ ปัญหาอย่างหนึ่งของ IG ที่ผมไปดูในการแข่งขันมาคือเขายังเล่นไม่ได้เป็นระบบสักเท่าไหร่เนาะถ้าเทียบกับทีมอื่นๆที่ดูจะเป็นระบบมากกว่า ก็ไปแพ้ทีมเรียกว่าหน้าใหม่เหมือนกันเนาะตัวของ IG ก็เลยผมเลยมาคิดว่าอยู่ tier ประมาณ tier A ได้นะครับแต่ว่าคงไปขึ้น tier S ยากนะถ้ามานั่งจัด tier กันหลังจากนี้ JDG นะครับมีการเปลี่ยน line-up เยอะมากๆ JDG เนี่ยเป็นทีมที่ผมคิดว่าเคยดีมาก่อน ตอนนี้เปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือในระดับหนึ่งแล้วกัน ถามว่าทำไมคือก็เปลี่ยนฟันเดอร์เป็นอันเลนะครับเปลี่ยนคานาวีนะครับเป็นป่าที่แข็งมากๆเนาะแข็งมากๆในลีก LCK นะครับและน่าจะเป็นป่าที่น่าจะดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเอา Xun ลงมาแทนที่ฟอร์มสวิงสุดๆ โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆ แล้ว Xun สามารถได้ดีไหม อันนี้คือเป็นเรื่องที่ผมแปลกนิดนึงนะครับกับการที่draft line-up มาให้เราเห็นกันแบบนี้ เปลี่ยนยาเกานะครับ อันนี้ก็สงสัยว่าจริงๆ ยาเกาก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ชนกับใครได้แทบทุกคนถึงแม้จะแก่ไปหน่อย เปลี่ยนเป็นสเกลนะครับ ที่เคยอยู่จาก LNG มาก่อน เข้ารอบ Playoff ในรอบ Worlds ไปได้ แต่ดันแพ้ตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับรูเลอร์กลับไป Gen.G แล้วเปลี่ยนเป็นเพย์แทนก็คือสลับทีมกันนะครับ ตัวของรูเลอร์กับเพย์เนี่ยผมใช้คำนี้แล้วกัน ตัวของเพย์เนี่ยสามารถที่จะแทนที่ชื่อของรูเลอร์ได้ แต่ยังไม่สามารถก้าวข้ามฝีมือของรูเลอร์ได้ ตอนที่เพย์เนี่ยอยู่ Gen.G ครับ เหมือนเพย์สามารถที่จะลบล้างกันแล้วว่า เอ้ยรูเลอร์เก่งกว่ารูเลอร์ดีกว่าอะไรเงี้ยล้างได้หมดเลย ข้อครหาข้อเคลือบแคลงใจอะไรเงี้ย แต่พอแข่ง Worlds มาในปีล่าสุดนะครับ มันก็เป็นหนึ่งในการพิสูจว่าจริง ๆ แล้วต่อให้เพย์สามารถลบล้างคำสบประมาทก่อนหน้านี้ได้ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ overcome ตัวของ Ruler ได้อยู่ดี ตัวของ Ruler นี่คือ AD Carry ที่เก่งที่สุดในโลก ปัจจุบันผมกล้า confirm official เลยว่า นี่คือ carry ที่เก่งที่สุดในโลกถ้านับในตำแหน่งตัวคนเดียว พร้อมกับ Missing ที่เป็นดูโอเขามาโดยตลอดนะครับ ยังคงอยู่ ทีมนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือต่อให้คุณได้ 4 คนล่างที่แข็งแกร่งขึ้นมา นี่คือเกาหลี นี่คือเกาหลี สเกลไม่มีปัญหาสเกลอยู่จีนอยู่แล้ว แต่ว่าเพสเนี่ยเพิ่งมาอยู่จีนนะครับ การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ ผมว่าอันนี้คือข้อที่ 1 2 คือปกติแล้วนะครับ Missing เนี่ยมักจะคู่กับ Ruler ตลอดในช่วงปีที่ผ่านมาถูกปะ มีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บ Ruler เป็นคนที่สามารถยืนเลนคนเดียวได้แข็งมากๆ ต่อให้จะเกิดการได้4-1 3-1เนี้ย อย่างน้อย Ruler ก็ต้องเอาไปสักคนหนึ่งได้ การ position ของ Ruler คมกว่าเพจเยอะมากๆ เพจที่เข้ามาในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นจุดอ่อนของทีมพอสมควรพร้อมๆกับอาเลแถม JDG Gaming ในการแข่งขัน ผมก็กล้าพูดว่าน่าจะยังไม่มีความเป็นทีมอยู่ ตอนนี้เนี่ย JDG เป็นภาพที่สามารถกดฝั่งตรงข้ามด้วย skill play ในเลนได้ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรต่อหลังจากที่กดฝั่งตรงข้ามช่วงต้นเกมเสร็จแล้ว หลังจากกดเสร็จปุ๊บยังไง team fight กันยังไง call กันยังไง หลังจากพ้นช่วงกลางเกมไปเนี่ย JDG Gaming เหมือนแบบสามารถยืนชนเลนได้ สามารถที่จะ all fight ด้วยกัน 5 คนได้ แต่การสั่งแผนการเล่นด้วยกัน team play เนี่ย ผมยังไม่เห็นจาก JDG เลย แล้วเป็นทีมที่ตั้งรับตลอดเวลา ผมว่าผลพวงมาจากการที่เปลี่ยน line-up ขนาดเนี้ย แล้วมันแทบไม่เหลือ line-up ที่เป็นชั้นแนวหน้าอีกแล้ว งั้น JDG ค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับผมนะ LGD นี่คือทีมที่ผมตั้งคำถามว่า มีการเปลี่ยนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเปลี่ยนขนาดนี้ LGD ผลงานไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่อยู่ในระดับกลางๆ ในการแข่งขันที่ผ่านมานั่นคือเดมาเซียครับ เปลี่ยนกันอย่างนี้นะครับ บอกเลยครับว่า ลำบาก skill play มีแต่ว่า team play น่าจะน้อย ผมเลยคิดว่า LGD ยังอยู่ในโซนที่ ยังไม่พ้นขีดอันตรายแล้วกัน LNG ครับผมหรือว่า Longzhu Gaming จากปีที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ แต่ตกม้าตายในรอบ Quarter Finals ซิก้ายังคงอยู่ เว่ยเว่ยยังคงอยู่ เปลี่ยนจากสเกลนะครับ มาเป็นไหเฉาแทนนะครับ กาล่าเอาออกห่างเอาออก เปลี่ยนเป็นโฟติกกับโจ เอาจริงๆเนี่ยคู่ล่างไม่ได้แย่นะครับสองคนนี้แต่การที่เขาเปลี่ยนมาหนึ่งเลยผมคิดว่าโฟติกกับโจเนี่ยเป็นคู่ที่เล่นเลนล่างได้ค่อนข้างเคมีดีมากๆ ว่ากันตามเนื้อผ้า โจกับโฟติกเนี่ยเคมีเขาดีมากๆ เลยทำให้โอกาสพัฒนาและไปต่อเนี่ยน่าจะสูงนะครับ เลยทำการนำสองคนนี้มา แต่โฟติกก็ยังเป็นจุดอ่อนของทีมดีไฮเฉาเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะว่าผมดู champ pool วิธีการเล่นเนี่ยสามารถชนกับ mid คนอื่นได้เว้ยๆทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับซิก้าปัญหาเรื่อง champ pool อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งซิก้าเนี่ยต้องหาทางเล่นตัวอื่นนอกจากรัมโบให้ได้ เท่านั้นเลย ตัวอื่นนอกจากรัมโบต้องมาให้ได้นะนี่คือปัญหาหลักของทางฝั่งของซิก้าเนี่ยสองคนเนี้ยมีปัญหาเรื่องเดียวกันคือ champ pool งั้น LNG ครับแก้เรื่อง champ pool ให้ได้ แล้วก็จะเล่นง่ายขึ้น ตอนนี้เนี่ยติดมีโอกาสติด top ไหมอาจจะครึ่งๆกลางผมว่าอยู่เรียกว่ากลางๆตารางแล้วกันทางฝั่ง LNG หรือว่าลองชู eSport นะต่อมาคือ INP หรือว่า Ninja in Pajamas นี่คือทีมที่แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเยอะนะครับนอกจาก3บนล่าง มีการเปลี่ยนตัวของ Doinb มา Leaf แล้วก็ PP God นี่คือทีมที่ผมกล้าพูดว่าเป็นทีมอีกม้ามืดหนึ่ง อาจจะมีเหตุการณ์หลังจากนี้เกิดขึ้นที่ยิ่งกว่าม้ามืดก็ได้ เพราะว่า INP อะครับเป็นทีมที่เล่นต้นเกมดีดีมากอากินี่แบกทีมได้นะครับตำแหน่งป่าถ้าเขาได้เล่นตัวที่เขาถนัดเนี่ยแบกทีมได้เลย สามารถแบกสกอร์กับเพื่อนได้อะไรเงี้ยซันจิยืนเล่นได้ ทีนี้ Doinb กลับมา อดีตแชมป์โลกนะครับ มี Leaf PP God ทีมเนี้ยเป็นทีมที่skill play โอเคมากๆนะครับ skill play ดีมากๆ เล่นต้นเกมโหดมากๆเว้ย แต่พ้นกลางเกมไปทำอะไรไม่ถูก ผมไม่รู้ว่าใครเป็น shot caller หรือว่าเป็น IGL ของทีม NIP นะครับ หรือว่า NIP เนี่ยเป็นอีกทีมที่มามืด ต้องแก้ปัญหาให้เจอนะครับ ถ้าแก้เจอได้ผมบอกเลยครับว่ามีสิทธิ์ทีมชนทีมสูงๆได้เลย ต่อมาคือทีม Oh My God นะครับ Oh My God เป็นอีกทีมที่ผมไม่ได้มองอยู่ในสายตาสักเท่าไหร่ คือเขาเป็นทีมที่ import สุดๆ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า Oh My God เนี่ยอาจจะมีแววมากกว่าเพราะเขามี Angel ไง แต่ Angel คนเดียวไม่สามารถที่จะทำให้ทุกทีมอ่ะมันเก่งขึ้นได้เว้ย ที่เป็นทีมจากหน้ารองๆถูกปะรอบนี้คือเป็นทีมที่รวม Challenger เอาไว้อะหน้าใหม่หมดเลย ดังนั้นผมไม่คงไม่คาดหวังให้เขาไปอยู่ระดับบนๆ แค่เก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด รอดูนะครับ อันนี้ลุ้นอย่างเดียว ไม่มีข้อมูลเลยว่าเล่นได้ดีแค่ไหน RNG นี่คือทีมที่น่าเป็นห่วงที่สุดแล้ว น่าเป็นห่วงในแง่ไหนบ้าง น่าเป็นห่วงในแง่ทุกมุม ตำแหน่งที่ดีของ RNG เนี่ยมีแค่ 2 ตำแหน่งเองเว้ยคือ Milky Way กับทั้งหยวน แต่ <laughs> อันอื่นยังไงต่อดีอะเออ อันทำไมต้องเหนือ อันอื่นยังไงต่อดีใช่ไหม ผมคิดว่า RNG นี่น่าจะผลงานไม่ดีเลยนะครับในการแข่งขัน เดมาเซียครับก็แพ้ 3 แต้มรวดนะครับในรอบ group stage ดังนั้น RNG น่าจะไปเจอกันปีหน้านะครับบ๊ายบายเลย say goodbye ทีม WE เหมือนกันภาพเดียวกับ RNG เลยไม่ต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าแต้มที่เขาได้มาจากช่วงที่ผ่านมาก็คือชนกับทีมที่เป็นหน้าใหม่แบบสุดๆ ทีม WE น่าจะทรงเดียวกันกับ RNG ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ทีนี้นี่คือทีมที่น่าโฟกัสครับ Top Esport เนี่ยเป็นทีมที่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะได้เต็งแชมป์เหมือนกันนะครับ อาจจะ top 3 top 2 อะไรเงี้ย โอกาสสูงเลยถามว่าทำไม 369 369 ยังคงอยู่ เปลี่ยนจากเทียนมาเป็นคานาวีแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าเทียนเนี่ยเป็นป่าที่เล่น Aggressive ถูกป่ะ แต่ว่า Aggressive ไม่เท่าคานาวีแชมพูก็ไม่มีทางเท่าคานาวีเว้ย แถมเทียนนะฟอร์มค่อนข้างสวิงต่างหากที่กว่าคานาวีคานาวีนี่คือโคตรโคตรเก่งอะเออคานาวีนี่คือเหมือนกับเป็นขั้นกว่าแล้วคานาวีเนี่ยฟอร์มนิ่งกว่าด้วย ยิ่งถ้าเป็น meta ป่าแบกได้เนี่ยคานาวีจะยิ่งโหดเลย แล้วผมคิดว่า meta ปัจจุบันเนี่ยป่าแบกมีโอกาสกลับมาค่อนข้างสูงเพราะ Fearless Draft ถูกปะครีมยังคงอยู่นะครับครีมแชมพูกว้างอยู่แล้ว จากบทเรียนในปีที่ผ่านมาที่เขาแชมพูแคบไปหน่อยถนัดแค่พวกตระกูล fighter assassin ปีนี้เนี่ยเขาเล่น AD ได้เล่น AP ได้สามารถเล่น mage ได้ ผมคิดว่าครีมค่อนข้างที่จะพร้อมในปีนี้แล้วแจ็คกี้เลิฟกับคริสเมโกเนี่ยไปอยู่ทีมอื่นแล้วคริสเข้ามาเนี่ยมันทำให้คู่ล่างเนี่ยผมใช้คำว่า <laughs> ไม่ขึ้นสุดก็ลงสุดเนาะตัวของคริสเนี่ยเขาเล่นโอเคอยู่แล้วในเบื้องต้นเพราะว่าเขาก็อยู่กับทีมที่ทีมใหญ่อยู่แล้วถูกปะคู่ล่างเนี่ยไปสุดทางเลยคือดุดันชนะคือชนะแพ้คือลาก่อนนี่คือคอนเซ็ปต์ของ Top Esports ไอ้สามคนข้างบนเนี่ยอยากแบกไปแต่เลนล่างเนี่ยแจ็คกี้เลิฟขึ้นชื่อเรื่องของการ aggressive อยู่แล้วถ้าแจ็คกี้เลิฟเนี่ยไม่ได้มีแฟตเอาไว้หนีเนี่ยเขาก็มีแค่แฟตเอาไว้เข้าของเดียวคริสก็เหมือนกันนี่คืออดีตแชมป์เลยนะเว้ยราคาที่เก่งที่สุดในโลกนะครับผมคิดว่าเนี่ยมันจะส่งเสริมให้แจ็คกี้เลิฟเนี่ยกล้าเล่นขึ้นแล้วก็บ้าบิ่นยิ่งขึ้นนะครับ Top Esports นี่คือน่าสนใจมากสำหรับ line up นะตรงนี้การพาคริสขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเค make sense TT นี่คือ line up แทบจะเดิมด้วยซ้ำแต่เปลี่ยนจาก UCAL นะครับสลับกับตัวของ UCAL มาเอาเซทับจาก LCK นะครับมาลงแทนเป็นการเสริมทัพนะถ้าเราได้เห็นผลงานนะครับของ TT Gaming เนี่ย TT Gaming ผลงานไม่ได้แย่เลยนะมีโอกาสติดอยู่กลางตารางค่อนข้างสูงด้วยแต่ละคนเล่นได้ดีแล้วมีความเป็น team play สูงมากนี่คือข้อที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือ TT Gaming อะ team play สูงมากๆเลยฝีมืออยู่ในระดับที่ทัดเทียมกับผู้เล่นระดับต้นๆได้แต่ประสบการณ์ยังน้อยผมว่า TT Gaming เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตบทีมบนได้เหมือนกันกล้าพูดเลยว่านี่คือทีมที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับปีนี้มามืดเลยนอกจากตัวของใจประจำมานี่คือมามืดอีกทีมหนึ่งทีม Ultra Prime อันนี้ผมไม่คุ้นชื่อมาก่อนแต่ถ้าเราสังเกตนะครับมันจะมีคนที่คุ้นๆอยู่คือเซเบอร์ถูกป่ะวาโกะนะครับจุนฮาวอย่างวาโกะเนี่ยมาจาก PCS ถูกไหมจุนฮาวก็น่าจะ PCS เหมือนกันอันนี้เนี่ยเป็นทีมที่เก็บประสบการณ์อย่างเต็มที่เลยเตรียมโดนรับน้องเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีคงขยับเนื้อขยับตัวได้ยากทางฝั่งของ Ultra Prime Bwipo ทีมสุดท้ายทีมขวัญใจของลีกจีนถามว่าทำไมถึงขวัญใจมากนะเพราะว่า Bwipo เนี่ยเป็นทีมที่สามารถที่จะ dominate ได้ทุกทีมเว้ยถ้าวันนั้นอยากจะ dominate คือถ้าวันนั้นฟอร์มมันมาเหมือนพระเจ้าส่งออกมาปุ๊บว่าแบบเอ้ยเราสามารถ dominate ได้แม่งทำได้เว้ยนี่คือเหมือนกับทีมที่เอาไว้ dominate ทีมบ้านตัวเองอะแต่ไปออก international เนี่ยไม่ได้แข็งแรงแข็งแกร่งขนาดนั้นถูกปะผมเลยคิดว่านี่คือทีมที่น่าจับตามองมากเพราะว่าอัตราการสวิงสูงมากๆเลยนะครับมีเบรสยังคงอยู่นะครับอาซานเปลี่ยนไปนะครับออกมาเป็นเทียนแทนยิ่งทำให้ฟอร์มยิ่งสวิงขึ้นไปอีกเบรสนิ่งอยู่แล้วอันนี้สวิงมากๆนะครับไลท์ก็สวิงเหมือนกันแต่ไลท์มีข้อดีหนึ่งคือเขาเล่นเลนค่อนข้าง safe เสี่ยวหูยังคงอยู่นี่คือเป็นข่าวที่ดีนะครับเพราะว่าเสี่ยวหูเนี่ยเล่นเลนค่อนข้างเก่งเปลี่ยนจากคริสที่เป็นอดีตแชมป์อดีตราคาที่เก่งมากๆนะครับเอาห้างเข้ามาทำให้แชมพูกว้างขึ้นซึ่งเป็นการเสริมทัพที่ค่อนข้างดีติดอยู่เรื่องเดียวคือเทียนนะครับขอแค่ฟอร์มนิ่งก็พอ Bwipo จะเป็นทีมที่น่ากลัวมากก็จบการแนะนำทีมแบบคร่าวๆในลีก LPL ทั้งหมด บอกเลยครับว่า LPL เป็นลีกที่วิเคราะห์ยากมากๆดังนั้นวันนี้เราจะมา จัด tier แต่ละทีมกันหลังจากนี้ จัด tier กันหน่อยดีกว่าว่าทีมไหนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะไปอยู่ทีม tier อะไรบ้างนะครับ Anyone's Legend ก่อนดีกว่า Anyone's Legend นะครับผมให้อยู่ทีมแถวๆ tier A นะ เพราะว่าทีมเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถที่จะชนะ Top Esports ในช่วงที่ผ่านมาได้นะเป็นแชมป์เดมาเซียครับ ซึ่ง Top Esports ก็คือส่งตัวจริงไปลงนะเว้ย Top ยังคง ไม่ชนะเนาะแปลว่าทีมนี้มันมีอะไรดีสักอย่างหนึ่งแถม line-up เนี่ยสามคนล่างเป็นคนเดิมหมดเลย สังเกตดิ ความเคมีเข้ากันเนี่ยมันค่อนข้างสูงแล้ว เหลือแค่ปรับ 2 คนบนให้มันแข็งขึ้น ทีมนี้ค่อนข้างน่ากลัว ผมเลยจัดให้อยู่แถว A tier ต่อมา BLG แน่นอนครับผมอยู่ S tier ค่อนข้างชัวร์เพราะว่า BLG เนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับ BLG กับการเปลี่ยนเป็น เว่ยเข้ามาเนี่ยกล้าพูดว่ามีโอกาสที่จะอ่อนลงแล้วก็แข็งขึ้น แต่พอมันเป็น Fearless ปุ๊บอะ BLG เหมือนได้อานิสงส์นี้ไปเลยคิดว่า BLG ยังอยู่ S tier เหมือนเดิมจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ต่อมาคือ EDG นะครับ EDG เนี่ยผมให้อยู่ใน S tier เหมือนกัน เพราะ EDG ผมรู้สึกว่าไม่ได้แย่นะกับ line-up นะตรงนี้ ฝีมือโอเคนะครับ ขาดแค่ตัวของประสบการณ์เป็นหลัก Fun Plus Phoenix Fun Plus Phoenix มีการปรับ line-up เยอะมากๆ ผมเลยคิดว่าน่าจะปรับให้อยู่แถว B tier พอ ยังตอบยากอยู่เรื่องของ line-up นะตรงนี้ IG อ่ะถ้ามองตามผู้เล่น line-up เนี่ย นี่มัน line-up tier S ชัดๆ ผมคิดว่าอยู่แค่ A ก็พอ IG ยังไม่สามารถก้าวข้าม Anyone's Legend หรือว่า TT ได้เลยถูกปะเพราะว่าความเป็นทีมของเขาน้อยมากๆนะครับ IG แถมฟอร์มยังสวิงจากด้านบนอีกต่างหาก ผมเลยคิดว่าอยู่ประมาณ A tier ก็พอแล้วนะครับ JDG ปีนี้ผมยังมองว่าไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ใช่นะครับ B tier ก็พอ LGD Gaming อยู่ขนาดนี้แล้วนะครับ ผมให้อยู่แถว C tier พอ เราตอบเรื่องของฟอร์มไม่ได้ แล้วผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ได้ดีมาก เพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ในเดมาเซียครับ ผมสังเกตการเล่นผมว่าก็ไม่ได้แปลกตาสักเท่าไหร่เลย คิดว่าไม่ได้เหมาะสมกับ B tier นะครับ LNG หรือว่า Longzhu Esport ในปีที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีมากๆ แต่การปรับ line-up ครั้งนี้ ผมยังมองว่าครึ่งๆกลางๆ แต่จากประสบการณ์นะครับ ทีมที่ดูเล่นแข็งแกร่งแบบนี้ผมให้อยู่แถว A tier ก็พอ แต่ลองชูยังแพ้ Anyone's Legend นะเว้ย นี่ผมบอกก่อนนะครับ เล่นให้ตายไงก็ยังคงแพ้อยู่ Ninja in Pyjamas นี่คือทีมที่ผมตัดสินใจได้ยากนะว่าจะให้อยู่ tier อะไรดี เพราะว่านี่คือ tier ม้ามืดเว้ย ปัญหาคือ PP God เนี่ยชอบหลง และตำแหน่งยืนไม่ค่อยดี แบบเล่นแล้วหลุดอะไรเงี้ย แต่คนอื่นดีมากนะ อากิแบกได้ลีแบกได้ดูอิงบีแบกได้ชันจียืนไหวอ่ะเหลือแค่ PP God เนี่ยที่ต้องเล่นให้ดีขึ้น ดังนั้นผมจะจัด Ninja in Pyjamas เนี่ยอยู่แถว B tier มีโอกาสตบข้างบนได้ ข้างล่างได้เหมือนตบข้างล่างได้ชัวร์ๆเว้ย กวาด B tier ได้หมด oh my god ไม่ต้องพูดถึงนะครับ B tier กับ LGD ไปเลย RNG อยู่ D tier เราหมดยุคเรื่องของ RNG มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ Uzi ออกไป เลยคิดว่านี่คือสิ่งที่ make sense ที่สุด WE อยู่ด้วยกันไป TT เนี่ยค่อนข้างก้ำกึ่งนะ ผมว่าอยู่ระดับเดียวกับ Ninja Pyjamas เนี่ยค่อนข้างชัวร์น่าจะเก่งกว่า นิปอันนี้คือมุมของผมนะ Top Esport อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเว้ย มันต้องอยู่ไหนนะครับ Top Esport นี่อยู่ S tier Ultra Prime นะครับ Ultra Prime นี่อยู่ด้วยกันไป เอาจริงๆเว้ยป๋อเป็นทีมที่น่าจะใส่ tier list ได้ยากนะครับเพราะว่าทีมแม่ง dominate ได้แทบทุกทีมเลย ตัวของเว่ยป๋อเนี่ยอยู่ที่ S tier ไป งั้น top 4 เนี่ยค่อนข้างชัวร์นะครับว่าจะอาจจะเป็นทั้งหมด 4 ทีมนี้นะครับ BG น่าจะอยู่หลังสุด เว่ยป๋อนะครับปัญหาเกิดที่อะไรครับ คือไลท์ไม่ค่อยโดดเด่นเว้ย skill play ไลท์ดี แต่ว่า play safe สุดๆแค่นั้นเลย คือจริงๆ เล่น AD นี้มันต้อง high risk กันบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเป็น Ruler อะ Ruler ก็คือพยายามที่จะเข้าไปเล่นอะไรเงี้ย พยายามจะ make play โดยที่ตัวเองตายน้อยที่สุด แต่ว่าไลท์เนี่ยตายน้อยมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้มี profit กลับมา หรือว่าไม่ได้สร้าง play อะไรให้กับทีมผมเลย มองว่าเว่ยป๋อเนี่ยต้องดู something นะครับสำหรับคู่ล่าง เพราะว่าตำแหน่งอื่นผมไม่ติดแล้วตำแหน่งอื่นคือแข็งหมด แล้วก็เอาห้างเข้ามาก็คงจะดีขึ้นในเลนล่าง นี่คือหน้าตา tier list ของผมนะครับ ที่ทุกคนจะเห็นในลีกของ LPL แต่ว่าทำไมต้องยาวขนาดนี้ คือถ้าทุกคนดูจบได้เนี่ย ก็คงจะเข้าใจกันว่า detail มันเยอะมากๆ วันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าหวังว่าจะชอบกันนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ bye.